<laughs> ได้ตัวน้อยสองตัวกับว้าวเบิ่งไกลๆนี่ ผม
พดแล้วในตอนนี้ก็
อันนี้เนี่ยเอาออกได้เลยนี่คันว่าอันนั้น กินอ่ะใบสมลมก็ตัวมัก
เอาสบายดีทุกคนที่กำลังติดตามรับชมเนาะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับ Bao A เช่นเคยพี่น้องเอ้ย ในตอนนี้ Bao A ได้เดินทางกับบ่าวกุล มาฮอดป่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
แม่นแล้ว นี่เอาเครื่องเอาหยังมา
ตอนนี้ก็กำลังเตรียมสถานที่ที่จะนอนคืนนี้เนาะพี่น้อง
โอเค
ฝากติดตาม ยาวๆกันไปเลยพี่น้อง
เลย เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาเคลียร์สถานที่ที่ เราจะมานอนพักในคืนนี้เนาะ เพื่อว่าจะออกไปหาอยู่หากิน ในยามค่ำคืน เบิ่งเป็นจั่งใดฝากนำเด้อทุกคนเด้อฝากมาลุ้นมาติดตาม สองคนพวกเฮานำเนาะทั้ง Bao A แล้วก็บ่าวกุล ตอนนี้ Bao A เพิ่นกำลังเคลียร์สถานที่ บ่อนนั้นเฮาที่จะก่อกองฟืนกองไฟ นี่ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง เฮาได้เอาเครื่องมืออาวุธหยังมาเด้ นี่เอาเครื่องปรุงเครื่องหยังน้ำดื่ม
แห่อยู่พุ่น
กับดักหนูเด้เนาะ กับดักหนูกับเผือกกับมันเดี๋ยวเขาจะไปวางกับดัก เพื่อมื้ออื่นหั่นเฮ็ดอยู่ไส เดี๋ยวไปเบิ่ง บรรยากาศรอบๆ
ในตอนนี้เรากำลังมาวางกับดักพี่น้อง ใส่แล้วไปแล้วอันหนึ่งเนาะ มีหอยตัวหนูบ่ อันนี้จะแม่นหน้าเก่าเขาเจ้า หน้าหาง มาใส่กับดับหนูแล้วก็ เก็บผักเก็บมีเก็บผักเก็บ หน่อไปนำเนาะ ไปเฮ็ดกิน ในค่ำคืนนี้ ผักกูดก็หากินยากนะยามนี้เพราะว่ายามแลงฝนบ่ตก จะเหี่ยวแห้งตายหมดเลย เก็บผักไปนำใส่กับหนูไปนำ บ่ฮู้ว่ามีห้องห้อยตัวหนูหรือบ่ เดี๋ยวจะวางอยู่ในลังหนึ่งก่อนพี่น้อง จะประมาณนี้เนาะ วางแล้ว เรียบร้อย ลืมผักกูด อันนี้จะแม่น น้ำห้วยพี่น้อง จักหน่อย เฮา วางกับดับหนูแล้วแล้วจะ มาซอกปูซอกปลาเนาะพี่น้องเอ้ย จะขอวางอยู่นี่อันหนึ่งก่อน ช่วงนี้บ่าวอีบ่ค่อยสบายพี่น้องเอ้ย เป็นหวัดเป็นไอนะ หาก็ดีหน่อยนึงมาเนาะ เดี๋ยวจะเข้าวางอยู่ในอีกลังนึงพี่น้อง หอยตัวน้อง อ้าวในตอนนี้ก็ได้วางแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง บ่าวเอกกับบ่าวกุลแบ่งกันใส่เนาะคนละ 6-7 ลังนี่แหละ เดี๋ยวเราจะลงไปเปลี่ยนเครื่องแล้วก็ ลงห้วยเนาะพี่น้องวันนี้ หาปูหาปลา ว่าสิได้กินอยู่บ่คืนนี้ เดี๋ยวพอกันเนาะ
กำลังวางมอง เพื่อว่าตอนคืนนี้เราจะมายามเนาะ จะซอกหาวังใหญ่แต่ก็บ่พอมีวังใหญ่เพราะว่า เราเอามองยาวมาพี่น้องกว่า ประมาณ20เมตรกว่าเนาะนี่เนาะ แต่ว่าน้ำมันไหลแรงเราต้องใส่ลวง ตอนนี้ก็ค่ำแล้วเด้นี่ เบิ่งท้องฟ้า อยู่ภูอยู่ป่าก็ อยู่แคมป์น้ำแบบนี้ก็ได้ยินแต่เสียงน้ำแหละที่เสียงดังกว่าหมู่ นอกจากนั้นก็เสียงกบเสียงเขียดฮ้อง ดึงเรียบแคมป์นั่นนั่นคักว่ะ ทุกคน กำลังจะก่อไฟ หลังจากที่ไป ใส่มองแล้วก็ควางแห พยาคู่ได้ว่าได้ปลาหรือบ่เนาะ ให้มันลุ้นไปนำกันว่าเราก่อไฟเพื่อหยังเดี๋ยวนี้ <laughs> เป็นจั่งใดหนาวบ่บ่เอ
บ่หนาว
ธรรมดาเนาะอบอุ่นเนาะมื้อนี้เนาะ อบอุ่นอบอุ่นสองคนเรา กำลังก่อไฟ แล้วก็จะเฮ็ดอาหาร จะเฮ็ดของกินกินนี่แหละ
โอเคได้ละ
โอเคไฟติดเอาเฟืองมาอ่อยหน่อยหนึงไหม ให้หุงๆเลย พูบวูบ เอ้าคือบ่พูบวูบว่าไฟ
มันบ่หาอีก
เฟืองเปียกอยู่เนาะเอากายใส่กายใส่รถ ตัดไม้บงอยู่เทิงพุ่นบ่เฮา เอามาค้ำหม้อเฮาบ่หรือว่าเอามันหยังกายเอา โอ้บ่เห็นเนาะมืดค่ำ โอ้ไอเดียดีเว้ยบ่าวเอนี่ <laughs> จะเฮ็ดหยังฮะ
แกงเคียงตัดปลา
<laughs> เฮ็ดเคียงคักๆเลย <laughs> ง่อยต้นไม้ยังบ่ทันได้ตายเด้หั่นต้นไม้ ต้นไม้ยังดิบๆยังคากกอยู่เลยนี่ แต่บ่าวเอมันถากเห็นเบิ่ง บ่าวเอจะเฮ็ดหยัง
ขัวปลา
คั่วปลาวะ
นี่แหละแต่ซ้ำนี่แหละพี่น้อง่
นี
บ่มาน
<laughs> ได้ตัวน้อยสองตัวกับว้าวเบิ่งไกลๆนี่ พร้อมพร้อมพร้อม
อันนี้บ่แม่นเอามาแต่บ้านนะพี่น้อง
แม่นปลาดุกห้วย
ปลาดุกห้วย
ที่เฮาควงได้เนาะ ได้ปลาดุกนอกจากหันแม่นปลาห้วยหมดอันปลาสนิท
เฮ็ดจักเมนูบอกกุ
จกล่างหน่อยนึง เดี๋ยวเฮาต้มส้มก็พอบ่ ต้มส้มแล้วก็ปลาน้อยสองตัวหั่น
ปิ้งเนาะ
เอาไว้ปิ้งเนาะคักอยู่ โอเค แหลท้องจังซี่เลยบ่สดๆเลยบ่ เนาะโอ้เบิ่งมีไข่บ่ โอ้มีไข่แท้นี่ ตัวแม่เด้นี่แม่นบ่ นี่เนาะ
อันนี้ดูสิมดลูกอ่ะ
<laughs> อันนั้นแหละเขาเอิ้นว่าท้องน้อย <laughs> เข้าใจคำว่าตีต่อยท้องน้อยบ่ บ่เอเคยต่อยท้องน้อยบ่
บ่
บ่เคย
บ่เคยใส่สูทโจร
<laughs> ใส่สูทพระเอกว่ะ คารมโจรใส่บ่เป็นเนาะ เอาเขียงเฮางอยฝาเป็นเขาจะตัดแนวใดซั่น ตัดแล้วก็จับเอาวะ อ๋อแล้วก็จีกโอ้สร้างเฮ็ดเด้เจ้า เก่งอยู่ ใส่หม้อเมื่อกันเดี๋ยวเมื่อฮอดหันก็ซั่น ตัดใส่หม้อก่อน
ตอนใหญ่เลิศแหละ
เฮ็ดตอนใหญ่จังซี่แล้วแหละนี่
คือสินัวเนาะ
<laughs> ก็นัวอยู่ <laughs>
โอ้
หารกันให้ถูกเด้ จักตอนหั่น คัน4กับ4 6กับ6เดี๋ยวจะได้ผิดกันยอดนั่นญาติตอนปลาดุกนี่ <laughs> มีแต่สองคนเด้อทุกคนเด้อคืนนี้นะ โอ้มันเว้ยเฮ้ย เนี่ยท้องมันเห็นบ่ทุกคน มันดีขนาดโอ้ ผ่าหัวมัน บ่ผ่าก็ได้ที่มันแตกอยู่บ่มันเดี๋ยวนานสุก ประมาณนั้นแหละ โอเคเรียบร้อย ปลาน้อยหั่นค่อยปิ้งเนาะ
กินทั้งขี้เลยปลาน้อยนี่
ปลาหน่อยนี่ปลาธรรมชาตินี่กินทั้งขี้ทั้งตัวเลยแซ่บ นี่เบิ่งได้หลายท่อนอยู่ดอกนี่นะนี่ เต็มหม้อเฮาเลยเนาะพี่น้องเนาะปลาดุกตัวเดียวเต็มหม้อเบิ่งไหม หม้อน้อยก็บ่น้อยเด้ก็ใหญ่อยู่เด้
ผักกูดนี่เฮ็ดขึ้นเนี่ย
ผักกูดนี่บ่เฮ็ดเท่าดอกปะไว้
อันมาส้มมันนี่สิได้ล้างติ
จิได้ล้างส้มนี่แหละพอดีเฮาต้มใส่มัด ล้างแล้วขวดดีๆพอดีเฮาใส่เลยใส่เต็มหม้อเลย เดี๋ยวโอเค เสียที่เฮาบ่ได้ไปไต่กุ้งเนาะเฮ็ดอันกุ้งเต้นยามค่ำคืนวิกาลแบบนี้
อืม
คือจิคักอยู่ ไปขึ้นเมื่อบ่
ปลาพันธุ์
มีปลาพันหน่อยตัวนึงแม่นบ่ตกแล้วบ่ บ่ตกติบ่ ตกอ่ะ
บ่เห็น
บ่เห็นอ่ะ
บ่เห็น
มีปลาพันหน่อยคือจิตกจิไหลน้ำยามมัน หั่นแล้วแหละ ขึ้นเมื่อก่อนแล้วได้นี่ เด้ขึ้นเมื่อบอนที่พัก ไฟก็เริ่ม ลุกแห้งแล้วนี่ แต่เราบ่ได้กางเต็นท์เถอะเดี๋ยวเราค่อยมากางเต็นท์เนาะ โอเค
โอ้ย
เดี๋ยวทอนปลาดุกมาใส่จานไว้บ่ ใส่จานไว้เพื่อเรา เจียน้ำ เราจะต้มน้ำนี่น้ำตัวนี้ใส่ต้ม
แจงบ่ สูงว่าเต้นเนาะ
เฮาเอาไม้ใหญ่สองอันหั่นกายแล้วก็ง่อยก็ทันฟดอยู่ดอกได้จะเฮ็ด เอา มือนี้ปูกับอ้ายเฮ็ดกินมื้อนี้สิ
อืม เออเอาตังใส่เลยติ
มันทันสุกอยู่หม้อมันนั่น ก็แห้ง ฟืนก็ฟืนบ่ค่อยแห้งดีเด้ เอาดีๆเลยเนาะอย่าคว่ำซะ คือสิบ่คว่ำดอก
ตั้งเสร็จเลยเนาะ
โอ้ ลองมาตั้งมันได้บ่
ครับ นี่
เบิ่งตัวนึง ได้อยู่เพราะแท้บ่บ่คว่ำ
นำเอามาแต่เฮือนพุ่นเนาะเพราะว่านำอันนี้เปื้อนพุ่น
น้ำห้วย น้ำห้วยเฮามันมีทรายหยังหลาย
อยู่เทิงเขา ทิ่มขี้เหงื่อใส่ลายพุ่นเนาะเปื้อนพุ่น ใส่เลยเนาะ
นั่นแหละใส่เลย
นั่นแหละ
ใส่อีกหน่อยหนึง น่าจะได้แล้วบ่
สดน้ำ
โอเค เดี๋ยวใส่ ซอยหมักเผ็ดกระเทียมมันยังใส่ก่อนแล้วมันฟดแล้วเราจึงลงปลาลงส้มหยังเนาะ
ลงปลา
เกลือเป็นนัวอยู่
ฟดแล้วในตอนนี้ก็
อันนี้เนี่ยเอาออกได้แล้วนี่คันว่าอันนั้นนี่ กินอ่ะใบส้มลมก็ตัวมักกินบ่หูดนั่น
บ่ส้มมาเต้เดือนนี้น้ำ
<laughs>
เนาะ
ซิมเบิ่งคันส้มแล้วก็จะเอาออกแล้ว แต่บ่ฟ้าวเด้อก็ได้ มานี่จะจับกล้องให้ซิมก่อน คือสินัวเนาะยังบ่ได้ซิมเทื่อบ่าว เป็นจั่งใด
ส้มแล้วนะ
ส้มล่ะส้มโอ้จางเกลือเอาเกลือแป้งนัวมาปรุงใหม่
เอาออกซะเนาะ
ส้มล่ะ เออเอาออกแม่งอยไว้หั่นมื้ออื่นแล้วก็เฮ็ดกินอีก <laughs> เอาก็เอาไว้หั่นมื้ออื่นแล้วก็มาต้มกินอีก
เผื่อมื้ออื่น
<laughs> คันได้ปลา
ได้ปลา
เออมื้ออื่นคันได้ปลาก็ <laughs> มื้อไปยามมองคันได้ปลาก็เอามาต้มอีก
อันใดเนี่ยเกลือ
อันนั้นเกลือ เกลือแป้งนัวต้องได้ใส่ใหม่หมดเพราะว่าใส่พอประคองไว้ซินะ เพราะว่าเวลาเราลงส้มลงหยังแล้วก็มันจะจาง ใส่เลย
มันบ่พอก็ใส่อีกหน่อย
โอ้ตอนนี้ฝนแห้งได้แห้ง เอาแป้งนัวที่นี่ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย
ประมาณนั้น
อย่าบอกได้ว่าจิตถอกใส่เป็นนั่น <laughs> กระปุกกันเลย <laughs> ลองซิมเบิ่งบัดนี้ อัน เฮายังบ่ทันได้ซอยผักหอมใส่เถอะเฮาเอาผักหอมมาคือกัน
โอ้หลายพอ
เครื่องปรุงบ่ครบเนาะมันก็จะบ่แซ่บดีปานใดเนาะต้มยำปลาดุกเนาะ คันต้มยำปลาดุกแท้เฮาว่านั่น เป็นจั่งใด
ได้แล้วนัวแล้วเนี่ย
เบิ่งมาอ้ายซิมเบิ่ง ตั้งเว้าซะติ อันนั้นก็เอาไว้ ก็นัวแท้แล้วว่าเนาะ
นัว
นัวโพดแล้ว
ใส่หน่อยแซ่บหน่อย นั่นเด้อ
เอาก๊อกพริกป่นนั่นมาก๊อกกะปิฮะ แล้วก็เอาใบสมลมใส่อีก
อ่ะ
มาใส่คือเก่าบ่ต้องถามมื้อเช้าละ กินมื้อนี้นี่แหละ ใส่เลย กินมื้อนี้นี่แหละบ่ต้องถามมื้ออื่นดอก
เออยัง ผักหอมป้อมนะบ่ทันได้ใส่
มันก็เลยแบบ รสชาติมันนั่นๆนึงได้ไปซอยผักหอมป้อมเอาไว้
สุกแล้วสุกแล้ว เอานั่งเลยนั่งเลย นั่งตั้งกล้อง
ตั้งกล้องกินแบบ อันนั้นก็
เข้มข้นสุดน้ำแกงนะ เพราะว่าน้ำมันขุ่นอยู่แล้ว
บ่ได้นำเอามาว่าไป
มื้อนี้เราฝ่าวพุ่นเนาะข้าวสารก็ลืมเอามาพี่น้อง ข้าวก็ห่
มื้ออื่นสิได้อดข้าว
อมาแต่น้อยเดียวเนาะ
มื้ออื่นสิได้อดข้าวแท้ถ้าเบิ่ง
แถมยังใหม่อีก
มากินแล้ว
กินเลยกินเลย
เว้ายืดเว้ายาวเอาอันนี้คือเทียมป่ะกินแล้วเด้อ
กินเลย
เฮ้ยเลยข้ามหม้อนะ ครึ่งเหนียง ยานบ่เห็นตอนมา
กินเลยกินเลย
เขาก็ไฟใหม่
นี่ เอาแซ่บบ่
อาอิโนโมโตะ ถืออยู่บ่วะ อายสาวบ้านสาวซอง เจ้าพริกป่นกับขี้ปลาปิ้งแซ่บ นั่งข้างกองไฟมัน อยากมืดนึงเพราะว่าไฟสายเขาก็ทานมืด
ปักคิงมานะตัวนี้เนาะ
ปลาเค็ง ขี้มันขมขมเหรอปลาเค็งอ้าว บ้านบ่เออยู่ข้ามน้ำมันบ่
นั่นแหละ
น้ำยัง
น้ำคา
น้ำคา ย้อนยังจึงได้ซื้อน้ำคา
เพราะว่ามัน เรียกได้ว่า
เป็นจังได
หัวน้ำคานี่มันออกจากอันภูยาคาเนาะ
อ๋อภูหญ้าคาที่แบบว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวดังๆของเมืองเฮาหั่น
ก็เลยเฮา ภูยาคา
แล้วน้ำตัวนี้มันไหลผ่านออกมาจาก
ภูยาคา
ภูหญ้าคาก็เลยเอิ้นเป็น น้ำคา
น้ำคา
อ๋อที่มาที่ไปแบบนี้นี่เองเนาะ บ่าวเอก็เลยว่ามีเฮือนติดอยู่แคมป์น้ำหั่น
แม่นแหละ
เอาลอยน้ำเก่งว่าซั่น
บ่ให้เว้าแหละ
<laughs> บ่ให้เว้าแหล้วเนาะ แล้วก็หาอยู่หากินหาปลานี่หมานอยู่เนาะ
อืม
ก็เชื่อว่าเขาว่าคันหำด่างนี่หาปลาบ่หมานไทบ้านส่วนหลายหาบ่หมานบ่
บ่ฮู้แหล้วนี่ <laughs>
<laughs> เอากินขี้ปลาให้เบิ่งหน่อยแม่ อยู่ไส นี่เด้อพี่น้องเด้อ
อืม
อันนี้มันคนจริงๆเนาะบ่แม่นภาพแสดงแล้วก็ บ่ได้ตัดต่อเนาะนี่เนาะ
เห็นบ่
คนกินก็คนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง เอ้าบ่จำเจียวเลย โปมันก็ขมเกิน ขมอ่ะ
ธรรมดา บ่ปานใด
ขมแล้วปะ บ่ปานใด
แซ่บอยู่เด้เนาะคมก็
นี่อันนี้สูตรเฮา ทำอิฐก็ขมหั่นแหละเนาะ กินไปกินมาแล้วก็ อิ่มเสย <laughs>
โอ้มืดแท้มืดว่ะไฟฉายก็บ่ฮู้ นะ
ตัวนี้ตาย เอาไปไกลๆกัน มืดแท้มืดว่ะ โอ้หนูยังฮะ
หนูนาซิติ
เห็นอยู่ เห็นบ่ทุกคน
อ้อได้
เห็นอยู่เนาะ
เห็นแล้ว
โอ้เอาเบิ่งจับเบิ่งอุ่นๆอยู่ อ๋อผ่านไปประมาณ15 นาทีหรือ20นี่แหละ ยังอุ่นๆอยู่เด้นี่ โอ้ยไฟสายก็บ่แห้งพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยนำภาพ
เอาสิเอาเหยื่ออยู่ใส่มาใส่บัดนี้
นี่จกอยู่ทงเสือนี่มั้ย
เอามานี่
มีสองอัน นะ มีสองก่อน
นี่
ว้าว
พอได้ปิ้งเนาะ
<laughs> หมานอยู่เนาะ ไฟสายเขาบ่แห้งจากมันมือหนึ่งเดี๋ยวเขามาใส่ใหม่ ใส่บ่เอ ฝ้าวเชื่อเบิ่งอยากเห็นเป็นๆเลย อู้ นี่ทุกคน นี่เนาะ มานอยู่ เอาจับออกมาเบิ่ง โอ้มันก็ดิ้นแน่ตัวนี้น่ะแม่นบ่ เต้นเด้
โอ้หนูนา
ฮะ
กันไว้
อันนี้มันหนูนาบ่ โอ้ เบิ่งให้ FC เบิ่งในหนูนากับหนูหวายหนูป่ามันเป็นจังได๋ นี่สองโตแล้วเด้อทุกคนเด้อ
ชนิดเดียวกันเลย
ชนิดเดียวกันขาวๆ
โอ้ได้ตัวผู้หนึ่งแม่หนึ่ง
หำโตงบ่เบิ่งดูหำโตงบ่ โอ้หำโตง <laughs> หำโตง เนี่ยตัวนี้มันกัดขี้ดินเลย
เอาอยู่ใส่เหยื่อมันกินหมดแล้ว
เดี๋ยวตัวผู้ตัวแม่เนาะ อ่ะจกเอาอยู่ทงเสือมันยังอีกก้อนหนึ่ง ได้สองโตแล้วทุกคนนี่ นี่เนาะ ตัวผู้ตัวแม่ นี่เลย ท้องขาวๆแล้วก็ตีนมือมันขาวๆแล้วก็ หางมันเป็นแบบนี้เนาะคันถ้าหากว่า
เหยื่อ
หนูหวายหรือหนูป่าหั่นนี่มันจะมี ขนสีแดงๆน้อยนึงแม่นบ่ แล้วก็ขนอยากแบบว่าซบอยากแหลมกว่านี้เนาะ หรือซ้ำๆกันว่าเฮาตั้งแบบ อันนั้นซื่อๆ <coughs> เฮ็ดดีๆ เดี๋ยวหนีบมือ ค่อยๆวาง นี่นั่นล่ะ เบิ่งเอามาโชว์ผลงานเด้ <laughs> โป้นุ่งสลิปเลาะธงเลยหมอนี่ เบิ่งคลิกกัน แน่ บ่าวเอกก็หมานเหมือนกันนะเนี่ยบ่แม่นแต่หมานปลาได้หมานหนูเด้ ไป อยู่ทางใดเด้กับดักตัวไปหั่น
หมดแล้ว
หมดแล้วตัวใส่หั่น เดี๋ยวไปเบิ่งของอ้ายอ่ะตัวจับ
ไปเลย